สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการดูเรื่องการงานและการเงินนะครับระหว่างวันที่1ถึง15 ธันวาคมของชาวราศีมีนกรกฎพิจิกในช่วงแรกเลยจะเป็นของชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่13 มีนาคมถึง 12 เมษายนดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1ถึง7ธันวาคมช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8ถึง15ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะ1ถึง7ธันวาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะชาวราศีมีนในส่วนของการงานก่อนการงานค่อนข้างได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีได้รับชื่อเสียงได้รับความสำเร็จแต่คุณจะค่อนข้างเบื่อคุณจะรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยเบื่อกับงานที่ทำนะเมื่อคุณรู้สึกว่ามีแต่ปัญหาปัญหานู่นปัญหานี้เยอะแยะไปหมดเลยค่อนข้างมีความเซ็งแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในภาวะที่ต้องจำใจจำจน ทำไปอยู่นะครับในส่วนของการเงินล่ะ1-7ธันวาคมเป็นยังไงบ้างการเงินนะถามว่ามีอยู่ไหมมีอยู่แต่ก็มีรายจ่ายเข้ามาด้วยเหมือนกันแต่ว่าโดยรวมคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยรายจ่ายมันเยอะจังเนี่ยแล้วก็มีความวิตกกังวลทั้งที่ว่าการเงินเรามองว่าคุณมีทิศทางที่ค่อนข้างดีอยู่แต่คุณจะมีความกังวลเกิดขึ้นว่าในอนาคตมันจะมีเพียงพอหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวเนาะเพราะว่าเรามองว่าชาวราศีมีน หลายๆท่านเกือบทั้งหมดเนี่ยวางแผนการเงินในอนาคตไว้ค่อนข้างรัดกุมเลยแหละค่อนข้าง มีความ ระมัดระวังตัวในเรื่องการเงินเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะ8ถึง15มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ8ถึง15ธันวาคมมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในส่วนของการงานการเงินเนาะส่วนของการงานของการชาวมีเป็นยังไงบ้างการงานก็ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเหมือนกันเลยได้รับชื่อเสียงได้รับความชมชอบมีคนมาขอความช่วยเหลือทำนู่นทำนี่เกิดขึ้นนะชาวมีก็ทำได้ไม่ทำได้แล้วทำได้ออกมาค่อนข้างดีด้วยซ้ำแต่ชาวมีภายในใจเบื่อเบื่อหน่ายเกิดขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่า โอ้งานที่ทำมันมีปัญหาเยอะมันเบื่อหรือเบื่องานที่หนักอยากได้งานสบายมากกว่านี้จังเลยนะคุณรู้สึกว่า ใจไม่ฟู่กับงานเนี้ยใจไม่ฟู่หรือมีความเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่นะครับ ในส่วนของการเงินล่ะ8ถึง15ธันวาคมเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็มีเงินอยู่เนาะคนอื่นจะมีปัญหายังไงคุณยังผ่านพ้นวิกฤตไปอยู่ช่วงนี้ก็จะเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ทำนู่นทำนี่หรือบางท่านไปนู่นไปนี่เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะการเงินยังอยู่ที่ทางที่ค่อนข้างดีและคุณจะมีการวางแผนการเงินในอนาคตด้วยในช่วงนี้เพราะว่าชาวมีนค่อนข้างกลัวว่าในอนาคตจะไม่มีเงินฉะนั้นจะค่อนข้างระมัดระวังเรื่องการใช้เงินมากๆเลยจะมีการเผื่อเหลือเผื่อขาดเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีมีนไว้แค่นี้นะครับชาวราศีมีนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติม ก็ แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ส่วนช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีกรกฎนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1ถึง7ธันวาคมช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8ถึง15ธันวาคมนะครับ มาดูช่วงแรกกันเนาะ1ถึง7ธันวาคมการงานการเงินเป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของการงานของการชาวกรกฎเป็นยังไงบ้างการงานค่อนข้างมีปัญหาติดขัดเกิดขึ้นนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าแนะนำอะไรไปแล้วก็ ทางเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าก็ไม่เชื่อนะครับทั้งที่คุณก็ค่อนข้างตั้งใจเลยแล้วก็สิ่งที่คุณแนะนำไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆเลยนะครับพอมีปัญหามาคุณก็ซวยอีกเหมือนคุณอ้าวฉันก็ทำให้แล้วแนะนำไปแล้ว พอมีปัญหามาไม่ทำตามที่ฉันบอกพอมีปัญหามาฉันซวยอีกฉันเดือดร้อนอีกคุณจะค่อนข้างเซ็งและค่อนข้างแบบ เบื่อกับตรงจุดที่คุณต้องรับผิดชอบมากเลยตรงจุดนี้นะครับ ในส่วนการเงินล่ะ 1-7 ธันวาคมเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินช่วงนี้ถามว่ามีเงินมีทองอยู่ไหมเรามองว่าชาวกรกฎค่อนข้างมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าคุณอยากได้หาเงินได้มากกว่าเดิมเพื่อจะสร้างอนาคตที่มั่นคงนะครับคุณจะค่อนข้างเก็บเงินวางแผนการใช้เงินเพื่อให้มันเพียงพอกับอนาคตที่มั่นคงหรือแผนที่คุณจะวางไว้ในอนาคตนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะเป็นยังไงบ้างเนาะ ไปดูเนาะ8ถึง15 ธันวาคม การงานการเงินชาวกรกฎเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานก็ค่อนข้างปรับไปที่ฐานค่อนข้างมีความสบายใจ แต่คุณจะค่อนข้างเบื่อ ไม่อยากพูดไม่อยากทำอะไรแล้วนะครับอยากเหมือนไม่อยากไปช่วยเหลือใครไม่อยากรับผิดชอบอะไรเพิ่มเติมได้อยากทำงานในส่วนของฉัน ซึ่งไองานที่ส่วนของคุณทำได้ค่อนข้างดี แต่ก็ระวังนิดนึงเนาะถ้าเกิดคุณไม่ช่วยใครมากๆเนี่ยเขาจะมองว่าคุณไม่ค่อยมีน้ำใจ เพราะว่าคนรอบๆตัวเนี่ยหรือทางลูกค้าต้องการ ขอความช่วยเหลือคุณอยู่ แต่ถ้าคุณไม่สนใจมากๆเนี่ยเขาจะมองคุณในแง่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ระหว่างวันที่การเงินละ8ถึง15 ธันวาคมเป็นยังไงบ้างเนาะการเงินช่วงนี้ก็ยังมีเงินมีทองอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายจะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วจะมีค่าใช้จ่ายแบบเซอร์ไพรส์ของคนรอบๆตัวหรือทางที่บ้านมาให้คุณช่วยเหลือเกิดขึ้นเหมือนกัน ซึ่งคุณก็เต็มใจช่วยเหลือแหละเพราะคุณรู้สึกคุณวางแผนไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องค่านู้นค่านี้คุณรู้ล่วงหน้าฉะนั้นคุณจะมีการเผื่อเหลือเผื่อขาดให้มันเพียงพอซึ่งไอ้เงินตรงเนี้ย มีอะไรเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ไม่เป็นไรฉันก็จ่ายได้มันเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้เนาะชาวกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีพิจิกนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วงแรกในคำทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 ธันวาคมช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 ธันวาคมนะครับ มาดูช่วงแรกกันเนาะ1 ถึง 7 ธันวาคมพิจิกเป็นยังไงบ้างเอ่ยในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานเนี่ยค่อนข้างรอคอยนะรอคอยมากๆบางท่านรอคอยงานใหม่ๆบางท่านรอคอยลูกค้าบางท่าน รอคอยโปรเจกต์อะไรใหม่ๆซึ่งมันเป็นได้ตั้งใจไหมยังไม่ค่อยเป็นได้ดังใจคุณจะค่อนข้างมีความรู้สึกอึดอัดไม่ค่อยเป็นได้ตามคาดคิดและช่วงนี้จะโดนคนตำหนิจากโดนเสียงตำหนิโดนคำตำหนิจากคนรอบๆตัวเกิดขึ้นด้วยนะครับคุณก็รู้สึกค่อนข้างว่า เอ๊ะทำไมมันไม่เป็นตามที่เราคาดคิดสักทีเนาะแต่จริงๆมันจะเกิดขึ้นไหมสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นแต่ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ต้องรอเวลาสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ 1-7 ธันวาคมในส่วนของการเงินล่ะเนาะ การเงินยังมีเงินใช้จ่ายอยู่มีอยู่เพราะคุณวางแผนมาดีตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาแต่คุณก็มีความรู้สึกเหนื่อยใจเหมือนกันเพราะว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยมันก็ร่อยหรอลงไปฉะนั้น แต่ ถึ <coughs> งร่อยหลอไปยังไงเรามองว่าจริงๆเนื้อเงินคุณยังมีอยู่นะครับฉะนั้นก็ยังไม่ค่อยน่าวิตกกังวลเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูเนาะการงานและการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับในช่วง 8-15 ธันวาคมพิจิกชาวพิจิก การงานก่อนละกันชาวพิจิกช่วงนี้ก็รู้สึกมีความท้อแท้เกิดขึ้นบ้างนะแต่ช่วงนี้ในบางท่านบางคนจะได้รับข่าวดีจากทางเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายจากเพื่อนฝูงเกิดขึ้นหรือบางท่านบางคนเนี่ย จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสดีๆที่ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเหมือนเขาบอกว่าเดี๋ยวสัญญาจะให้นู่นให้นี่ลูกค้าโทรมาเดี๋ยวเดือนหน้าสั่งยอดนะนู่นนี่นั่นคือเป็นข่าวดีเข้ามาแต่ต้องใช้เวลาในการรอคอยเกิดขึ้นซึ่งคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย รู้สึกหงุดหงิดแล้วว่าทำไมไม่เป็นตอนนี้เลยนะฉันอยากได้ตอนนี้ให้มันดีขึ้นทำไมต้องไปรอคราวหน้าเหมือนเจ้านายจะปรับตำแหน่งหรือให้โปรเจกต์อะไรไหมรอเดือนหน้านะรอเดือนถัดไปนะมันทำให้คุณค่อนข้างมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ไปดู การเงินเนาะ8-15 ธันวาคมเป็นยังไงบ้างการเงินช่วงนี้ก็ยังถามว่ามีเงินอยู่ไหมมีอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่า มันเริ่มก็มีค่าใช้จ่ายเข้ามาเริ่มร่อยหรอเข้ามาแต่เพียงแต่ว่า คุณค่อนข้างวางแผนดีมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้มันทำให้เงินคุณยังเพียงพอค่าใช้จ่ายอยู่ณปัจจุบันนะครับฉะนั้นคุณก็ยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่แหละแต่คุณเพียงแต่ว่าคุณจะค่อนข้าง แบ่งจัดสรรปันส่วนได้ค่อนข้างดีในช่วงนี้นะครับนะ ถึงมีรายจ่ายไงฉันก็ยังมีเงินใช้จ่ายหรือจัดสรรปันส่วนอยู่นะครับก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีพิจิกไปแค่นี้นะครับชาวราศีพิจิกท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า